สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตบ้านนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะจ่ายงวดที่ 5 นะคะ ก็คือหลังจากงวดที่5นี่หลังจากก่อผนังเสร็จแล้วก็วางตำแหน่งจุดไฟเสร็จนะคะ เราถึงจะจ่ายนะคะ นี่ก็ให้น้องทัพทิมนะคะ มาถ่ายให้เราดูว่าตำแหน่งไฟที่เราเพิ่มไปแต่ผนังเขาก่อเสร็จแล้วเนาะทีนี้ก็มาดูตำแหน่งไฟและจุดที่เราย้ายอีกนะคะ เราย้ายนู่นย้ายนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาเช็คดูว่าโอเคนะคะ เป็นไปตามที่เรา บอกเข้าไปและแจ้งเข้าไปว่าให้เปลี่ยนตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งและเพิ่มนะคะ ก็นี่นะคะในห้องน้ำเขาก็ทำให้เราฟรีนะคะเขาเพิ่มให้เราฟรีเพื่อเราจะได้ผมหรือว่าเสียบไอ้ปลั๊กที่ทำความสะอาดปากค่ะ แปรงฟันนะคะลุงคิดก็จะใช้แบบอัตโนมัติ ส่วนตรงนี้เราก็คือย้ายนะคะ ย้ายเราไม่เอานะคะ เพราะว่าเราออกแบบแล้วว่าห้องนี้เราจะตกแต่งยังไงนะคะเราก็ให้เขาทำการย้ายเขาก็ย้ายให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจุดเพิ่มจุดย้ายนะคะ ก็คือโอเคนะคะ เป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็นี่ก็คือวิวนะคะวิวแบบว่ารอบๆนะคะ ที่น้องทัพทิมถ่ายมาให้ดูนะคะ ส่วนนาของเพื่อนบ้านตรงนี้นะคะเขาจะดำเอาแล้วนะคะ เพราะว่าคงหวานไม่ได้แล้วน้ำเยอะนะคะ ก็คงดำเอานะคะ แล้วแก้ปัญหาได้นะคะ ก็นี่ก็คือช่างนะคะ ก็ช่างประจำของเรานะคะ ก็ฝากลำไยไปให้กินแล้ว แม่ก็นั่งรอนะคะ ขึ้นไม่ไหวนะคะน้องทัพทิมขึ้นไปถ่ายนั่นเองนะคะ ก็ทัพทิมเหมือนบังคับยายนะคะ บอกว่าให้ยายโชว์2 นิ้วนะคะ ไปบังคับคนแก่นะทิม ก็คือนางก็ยกตามหลานบอกนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนน้องทับทิมก็ถ่ายมาวันนี้สั้นมากนะคะ สั้นจริงๆ อันนี้บรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านเรานะคะ ลมจะดีมากเลยนะคะ ตรงที่นาป้าเพชรซี่เนี่ยจะดีทั้งปีเลยนะคะ มีลมตลอดไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนหน้าอะไรก็ช่างนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นที่มีลมแบบผ่านตลอดเลยค่ะ ลมเขาโกรกแบบว่าผัดผ่านแบบว่าดีนะคะนี่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรรอบๆนะคะเพราะเราเป็นมาเน้นจุดไฟเพราะเราจะจ่ายเขางวดที่ 5 นั่นเองนะคะ ก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนเนาะมันหน้าฝนแล้วก็ช่างเขาก็ต้องใช้อุปกรณ์ทำงานนะคะส่วนถัง กิติมศักดิ์ของเราก็ยังอยู่ดีมีสุขนะคงจะรอตอนเรากลับไปนะคะ นี่ค่ะแม่ก็ชี้ให้ดูนะคะ บรรยากาศที่นานี่ค่ะมีต้นมะพร้าวแล้วก็มีน้ำเห็นน้ำนะโอ้โหนะคะ เหมือนชายหาดเลยเหมือนอยู่ชายหาดเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ